ขับมาด้าสามหน้าใหม่แบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ สี่ ประตู เอส พี ตัวท็อปมีช่วยเบรกด้านหน้าด้วยงบผ่อนนะคะ อยู่ที่ เก้าพัน ตลอดสัญญาเอาคันนี้ไปเลยนะคะ คันนี้เป็น Mazda สาม ค่ะ เป็นตัว สองจุดศูนย์ เอส พี ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ จะได้โฉมมา สิบเก้า แบบนี้ ตัวนี้ได้ตัวท็อปนะคะ เป็นตัว เอส พี มี Active Sense ช่วยเบรกด้านหน้าโลโก้จะมีแผ่นพลาสติกเคลือบแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นเรดาร์ของตัวรถคันนี้ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเรียบร้อยแล้ว ข้างในมาพร้อมกับนะคะหนังสีดำทั้งคันเลยพอได้ตัวท็อปได้ตัว เอส พี มีกล้อง สามร้อยหกสิบ มากับเครื่องเสียง Bose รอบคันแบบนี้ค่ะ คันนี้ออกห้างอยู่ที่ล้านกว่า วันนี้มือสองคันนี้เอาไปเลยราคาสุดพิเศษจากปกตินะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ใครมาจากคลิปนี้เอาไปเลยค่ะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ งบผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน ตลอดสัญญานะคะ ออกรถศูนย์บาทได้เลย พนักงานบริษัทไม่มีเครดิตของเงินเดือน สองหมื่น ถ้ามีเครดิตแล้วเงินเดือน หมื่นแปดพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ค้ำไม่ร่วมนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ใครที่มีเครดิตดีเกินปีเอาดอกเบี้ยไปเลย สามจุดเก้าเก้า ตลอดสัญญานะคะสำหรับคนที่ต้องการผ่อนเยอะ หก หรือ เจ็ด ปีค่ะใครอยากได้คันนี้นะคะ ยังมีในส่วนของตัว warranty ศูนย์ให้ด้วยและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ เรามีนะคะ ประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกรับบริการโดยศูนย์มาสด้าให้อีก สอง ปีหรือ สองหมื่น โลนั่นเองจ้ะ เพราะฉะนั้นใครอยากขับมาสด้าสามหน้าใหม่หล่อๆแบบนี้ไม่ต้องจ่ายเป็นล้าน ไม่ต้องใช้เงินออกรถหลายๆหมื่นและไม่ต้องผ่อนเป็นหมื่น เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเท่านั้นทักมาเลยนะคะ